มาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกมาหากิจกรรมทำร่วมกับลูกกันจ้า วันหยุดนี้แม่ก็จะพาทิตามาปลูกต้นผักบุ้งจีนแล้วก็ผักชีนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมวัตถุดิบแบบนี้ไปซื้อดินปลูกนะจ๊ะ6 ถุงร้อยใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ หญิงจ๋าตรงนี้แม่ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เพาะพืชผักสวนครัวของเรานะคะ แล้วก็นำดินที่เราซื้อมานะคะโรยกบหน้านะคะ ตามด้วยปูนขาวโรยผสมนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ที่จะมากับดินนะคะ ทิ้งไว้1อาทิตย์แล้วก็มาเตรียมปลูกกันเลยจ้า
เราจะเอาผักบุ้งก่อน
นี่ผักบุ้ง
นี่ผักบุ้ง
อ่ะแบมือ ค่ะอีกด้านหนึ่งเราก็จะลงเมล็ดผักชีนะคะ จะแยกเป็น2ด้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นผักบุ้งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นผักชีนะคะ แล้วก็โรยกบหน้าด้วยดินปลูกนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ จะเป็นดินยี่ห้อไหนก็ได้นะคะโรยบางๆนะคะ กบหน้า แล้วก็รดน้ำนะคะ ทิ้งไว้1อาทิตย์ผักก็จะเริ่มงอกนะคะ ช่วงระหว่างนี้เราก็รดน้ำตอนเช้าครั้งเดียวนะคะ ครบ1อาทิตย์ผักก็จะงอกประมาณนี้นะคะ แม่จะหว่านห่างไปเดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่จ้า